หก สิ่งที่นักช้อปปิ้งออนไลน์ควรรู้เกี่ยวกับบัตรเครดิตในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่ง ในปัจจุบันนี้ต้องยอมรับเลยนะคะว่าเราต้องอยู่ให้รอด เราต้องอยู่ให้ได้ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นั่นเอง ซึ่งการที่เราจะอยู่ได้กับความเป็นนักช็อปสายเลือดนักช็อปของเรา เราก็ต้องหันมาช้อปปิ้งออนไลน์กันให้มากขึ้น และการช้อปปิ้งออนไลน์นั้นโปรโมชั่นต่างๆ ก็ถาโถมกันเข้ามาอย่างเต็มที่ และหนึ่งในนั้นคือโปรโมชั่นจากบัตรเครดิตนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเงื่อนไขสุดพิเศษของบัตรเครดิตที่น่าสนใจและที่คุณต้องรู้ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้มีอะไรบ้างไปดูกันเลย เงื่อนไขแรกกับ Exclusive Discount ค่ะ ตรงนี้จะเป็นส่วนลดสุดพิเศษเฉพาะผู้ที่ใช้บัตรเครดิตเท่านั้นนะคะ ให้คุณได้รับส่วนลดสุดพิเศษในทันที แปดถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการซื้อสินค้าและบริการที่ร่วมรายการนั่นเองค่ะ โดยปกติแล้วนะคะจะมีการจำกัดจำนวนสิทธิ์ หรือจำกัดจำนวนส่วนลดด้วยค่ะ เงื่อนไขที่สองกับ Cashback ค่ะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นโปรโมชั่นสุดพิเศษที่ทางผู้ให้บริการบัตรเครดิตได้มอบให้กับผู้ใช้บริการ โดยปกติแล้วนะคะจะเริ่มต้นที่ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ และสูงสุดที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ และในบางใบอาจไม่จำเป็นที่จะต้องนำคะแนนหรือ point สะสมนะคะมาแลกเพื่อได้รับเครดิตเงินคืนอีกด้วยค่ะ เงื่อนไขที่สาม กับคูปองหรือ Mega Campaign ค่ะ โดยปกติแล้วบัตรเครดิตของเราก็จะร่วมมือกับ partner หรือร้านค้าออนไลน์ต่างๆ เพื่อจัดโปรโมชั่นและส่วนลดสุดพิเศษให้กับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นโค้ดส่วนลดต่างๆ หรือจะเป็นโค้ดจัดส่งฟรีนะคะ รวมถึงสิทธิพิเศษจาก Mega Campaign อย่าง สิบเอ็ด สิบเอ็ด หรือ สิบสอง สิบสอง รวมถึง Black Friday นั่นเองค่ะ ทั้งนี้ก่อนการช้อปปิ้ง อย่าลืมเช็คเงื่อนไขกับร้านค้าหรือ partner ที่ร่วมรายการกับบัตรเครดิตด้วยนะคะ เงื่อนไขที่สี่ สำหรับการสะสมคะแนนพิเศษในบัตรเครดิตค่ะ ซึ่งหลายๆท่านที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ หรือแม้กระทั่งช้อปปิ้งในร้านค้าทั่วไปที่ร่วมรายการ การรูดใช้จ่ายทุกครั้ง คุณจะได้สะสม point ไปด้วยในตัว และที่สำคัญค่ะ การสะสม point ทุกครั้งของคุณ สามารถนำ point ตรงนี้ไปแลกรับนะคะ กับสิทธิพิเศษ หรือสิทธิประโยชน์อื่นๆมากมาย อาทิเช่น ส่วนลดต่างๆ รวมถึง cashback หรือเครดิตเงินคืนนั่นเองค่ะ เงื่อนไขที่ห้า กับการสะสม point พิเศษในแอปพลิเคชันค่ะ แน่นอนว่านักช้อปปิ้งหลายๆท่านนะคะ นอกจากที่จะใช้บัตรเครดิตในการใช้จ่ายหรือช้อปปิ้งผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ คุณจะได้รับ point แล้ว ภายในแอปพลิเคชันนั้นๆ ก็จะมี point อื่นๆ มอบให้คุณอีกด้วย แน่นอนว่าการใช้ point สะสมเหล่านั้น คุณสามารถนำไปแลกรับไม่ว่าจะเป็นส่วนลดต่างๆ หรือแม้กระทั่งโค้ดส่งฟรี และอื่นๆ อีกมากมาย ที่ทางแอปพลิเคชันนั้นๆ ได้จัดมอบให้คุณนั่นเองค่ะ และเงื่อนไขข้อสุดท้ายกับเงื่อนไขข้อที่ หก ค่ะ กับประกันความคุ้มครองเมื่อซื้อสินค้า นักช้อปปิ้งออนไลน์หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ว่าตอนนี้เรามีบัตรเครดิตที่คุ้มครองในเรื่องของการซื้อสินค้าออนไลน์แล้ว ไม่ว่าจะเป็นกรณีเรื่องของการจัดส่งสินค้าไม่ถึงคุณ ในเรื่องของการจัดส่งสินค้าไม่ถูกต้องและไม่ครบถ้วนนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้หลายท่านหากรู้จักแล้ว อย่าลืมตรวจสอบหรือเช็คสิทธิ์กันให้ดีก่อนใช้บัตรเครดิตนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับ หก เงื่อนไขที่ทาง SILKSPAN ได้มาบอกต่อกับเพื่อนๆทุกคน กับนักช้อปปิ้งออนไลน์ที่ชอบช้อปปิ้งในช่วงนี้เป็นพิเศษ แต่อย่าลืมทุกการใช้จ่ายก่อนการใช้บัตรทุกครั้ง อย่าลืมตรวจสอบสิทธิประโยชน์ของบัตรแต่ละใบด้วยนะคะ เพื่อให้คุณได้รับสิทธิประโยชน์แบบเต็มที่นั่นเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่ง เพื่อติดตามสาระดีๆ เคล็ดไม่ลับทางการเงิน ที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณก่อนใครกับ SILKSPAN สวัสดีค่ะ